Animal Speak
Animal Speak
สวัสดีครับหมออ้อยครับ
สวัสดีค่ะ เฟรย่าค่ะ มาพบกับรายการ Animal Speak อีกครั้งนะคะ วันนี้เราสองคนก็อยู่ที่ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติ ที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ใช่แล้วครับเฟย่าแล้ววันนี้เนี่ยคุณหมอพาน้องเฟย่าและคุณผู้ชมเนี่ยมาพบกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆซึ่งมีประโยชน์กับพวกเรามากมายเลยล่ะครับ เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal Speak
Animal Speak สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยผมพาเฟย่านะครับมารู้จักกับท่านผอ.กาญจนา
สวัสดี
แล้ว
สวัสดี
ค่ะ
ก็อาจารย์ประดล
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เมื่อกี้ผมเกริ่นกับน้องเฟย่านะครับว่าจะพาเฟย่ามารู้จักกับสัตว์ตัวเล็กๆที่อยู่ที่ศูนย์สัตว์ทดลองของเราเนี่ยครับ
ว้าว อ่าฮะ
ทำไมต้องมีศูนย์สัตว์ทดลองด้วยคะ
สัตว์พวกนี้เนี่ยมันมีความสำคัญกับพวกเราเราเจ็บป่วยอะไรต่างๆขึ้นมาแต่ก่อนไม่มียา ไม่มีวิธีการที่จะรักษา เขาก็เอา สัตว์พวกนี้มาทำการทดลองว่าสัตว์ชนิดไหนที่จะมาช่วยในการทดลองยาบ้างมาทำงานวิจัยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับร่างกายของเราทำงานอย่างไรบ้าง เราได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลการเกิดของโรคอะไรก็เกิดขึ้นมาจากสัตว์พวกนี้นะครับ
การจะก่อตั้งศูนย์สัตว์ทดลองขึ้นมาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์ครับ
ก่อนปี 2510 เนี่ยนะครับเราก็มีการทำการทดลองกันในขณะนั้นก็
ครับ ครับ
เมื่อไม่มีหนูก็ไปซื้อจากสนามหลวงก็เป็นส่วนใหญ่
อ๋อครับ
นะครับมีหนูแรดหนูเมาส์ขายสมัยก่อนแต่
อืม ครับ
สัตว์ที่เราใช้มันไม่มีคุณภาพ
อืม
เอามามันตายในมือเราบ้างมันเป็นโรคเอาโรคต่างๆมาให้ตัวเราเองบ้างระหว่างที่เราทำการทดลองก็สารพัดเรื่อง
อืม อืม
นะครับในที่สุดเนี่ยก็จุฬาลงกรณ์มหาลัยมหาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็มหาลัยมหิดลสามมหาลัยนี่ก็ตกลงกันว่าเราคงจะต้องทำสถานที่เลี้ยงสัตว์ให้มีคุณภาพ
อ๋อ ครับ
แล้วสัตว์ทดลองที่นี่มีตัวอะไรบ้างคะ
ที่นี่เริ่มต้นเนี่ยนะครับจะมีหนูแรด
หนูขาวตัวใหญ่ๆหน่อย
มีหนูเมาส์ก็มี
ตัวเล็กๆ
กระต่ายก็มี
โอ้ย
หนูตะเภาก็มี เป็น4อย่างที่เราเรียกพวกนี้ว่าหนูทดลอง นะครับเพราะเรามาทดลองอะไรต่างๆเพื่อจะหาความรู้ก็เลยเรียกเขาว่าหนูทดลอง
อ๋อ
ในเรื่องของการผลิตสัตว์นะคะจริงๆสัตว์ทดลองหลายๆคนจะไปมองว่าสัตว์ทดลองเนี่ย
ครับ
มันก็คือหนูทั่วไปเป็นกระต่ายเป็นหนูตะเภาเนาะตัวเล็กๆที่ไปจริงๆมูลค่าของสัตว์ทดลองเนี่ยที่ผ่านการศึกษาแล้วผลิตให้ได้สายพันธุ์ที่มีคุณภาพเนี่ยมันจะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นมากมายหนูทุกตัวที่เลี้ยงมาเนี่ยจะมีหลักฐานมีคุณภาพ
อืม
มีเชื้อโรคไหมก็จะมีหลักการวิธีการตรวจสอบคุณภาพสัตว์ทดลองเพื่อให้แน่ใจว่าสัตว์ที่เราผลิตมานี่มีคุณภาพจริงๆแล้วก็เป็นหลักฐานที่จะให้นักวิจัยเนี่ยสบายใจนะว่าเชื่อถือได้นะว่าสัตว์ตัวนี้มีคุณภาพจริง
อืม
หนูพวกนี้มันต้องมีคุณภาพถ้าไม่เลี้ยงอย่างที่ น้องเฟย่าจะเข้าไปดูเนี่ยไม่ได้หรอกต้องเลี้ยงอยู่ในลักษณะแบบนี้ต้องมีการควบคุมต้องมีการอาบน้ำมีการทำอะไรต่างๆนะครับ
โอ้โหอาบน้ำด้วยเฟย่าอาบ
เดี๋ยว
ใช่
น้ำมายังคะ
อาบเมื่อวานแล้ว
อาบแล้วอาบแล้วอาบแล้ว
อาบแล้ว
แต่อาบแล้วยังไงพอเข้ามาถึงปุ๊บจะเข้าไปดูต้องอาบใหม่
อืม อ่า
แล้วเสื้อผ้าสวยๆก็ต้องถอดไว้ต้องเปลี่ยนชุดด้วย
ก็ต้องเปลี่ยนชุดด้วย อยากไปดูยังครับเฟย่า
ค่ะ อยากไปยัง
อยากไปดูแล้วค่ะ
ถ้าอยากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการเลี้ยงสัตว์ทดลองที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเขาทำกันอย่างไร
งั้นผมขออนุญาตลาอาจารย์ประดลตรงนี้แล้วกันนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้ะ
แล้วถุงพวกนี้คืออะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้คือถุงอาหารสัตว์ทดลองนะคะอันนี้วันนี้จะมีการมาส่งอาหารสัตว์ทดลอง
อืม ครับ
สำหรับเลี้ยงหนูเมาส์แล้วก็หนูแรดถุงข้างในเนี่ยก่อนจะเข้าไปก็ต้องสเปรย์ด้วย
อืม
70% แอลกอฮอล์เพื่ออย่างน้อยให้แน่ใจว่ามันไม่มีอะไรที่จะหลงคือพยายามกำจัดสิ่งที่ปลอมปนมากับถุงอาหารให้มากที่สุดก่อนที่จะนำไปเก็บไว้ในห้องเก็บอาหาร
โอ้โห
ย่านี่กล่องอะไรคะ
มันเป็นเหมือนกล่องใส่อะไรสักอย่างอะค่ะ
มันเป็นกล่องใส่หนูที่จะส่งไปให้ลูกค้ากล่องเนี้ยมันจะมีผ้าอะไรก็ไม่รู้ที่ปิด มันจะมีที่เปิดออกมา
มุ้งลวด
มุ้งลวด
อืม
เพราะว่าหนูเนี่ยฟันมันคมใช่ไหมคะ
มาก
แล้วมันก็จะแทะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ ประกอบกล่องส่งสัตว์ทดลองเนี่ยเราจะใช้กล่องทั่วไปไม่ได้เราต้องออกแบบตัวอย่างเช่น รูระบายอากาศตัวนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามหลักการขนส่งสัตว์ทางบก
พวกนี้คืออะไรเหรอคะ
พวกนี้คือวัสดุรองนอนเวลาเราเลี้ยงหนูเนี่ยเขาก็ต้องมีที่นอนนุ่มๆ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา ตัวมาให้เขารองให้เขานอนนุ่มๆซึ่งหน้าที่ของวัสดุรองนอนก็คือดูดซับพวกปัสสาวะพวกฉี่พวกหนูเนี่ยเอาไว้หนูเป็นสัตว์ที่รักความสะอาด
ครับ อืม ครับ
ทุกคนคิดว่าหนูสกปรกแต่จริงๆอ่ะหนูรักความสะอาดมากเขาจะแยกพื้นที่
อา ครับ ครับ
ให้เห็นเลยว่าอันนี้นะคือ
ที่นอน
ที่นอนตรงนี้
ที่ปัสสาวะ
ใช
ห้อ่งน้ำแยกกันเลยนะ
ใช่ อันนี้มันคือส่วนสำคัญเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ไปสัมผัสกับตัวสัตว์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเอาวัสดุรองนอนไปใช้ได้เลย
ครับ
เราจะต้องเอามาผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อให้สะอาดก่อนนึ่งอย่างเดียวก็ไม่พอ ถุงทุกถุงพอจะเอาเข้ามาเนี่ยเราจะต้องทำสติกเกอร์ปิด
ครับ
เอาไว้เลยว่าไปเข้าเครื่องนึ่งอบฆ่าเชื้อเมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วเราจะต้องใช้ให้หมดภายใน 7 วันเพื่อให้แน่ใจว่า
อืม โอ้
ข้างในเนี่ย มันยังสะอาดปลอดเชื้อแน่นอน
ปลอดเชื้อแน่นอน เฟย่าเห็นเทปนี้ไหมฮะสีนี่ไหมตอนแรกมาเนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้เลยเห็นไหมแต่พอสมมติเราจะ
ไปผ่านอบฆ่าเชื้อ
test ดูว่าความร้อนได้หรือเปล่าคราวนี้เราก็ติดไว้อย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็เข้านึ่ง
ก็เอาเข้าเครื่อง
นึ่งเสร็จปุ๊บ
แล้ว มันจะเปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้
เห็นไหมสีจะเปลี่ยนสีดำนั่นหมายความว่าความร้อนเนี่ยมันถึงที่ตัวเทปเนี่ย
มันเปลี่ยนสี
กำหนดไว้ละ100 กว่าองศาขึ้นไปพอเป็นสีดำปุ๊บหมายความว่าฆ่าเชื้อเรียบร้อย
เฟย่าเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูในเครื่องล้างกรงอันนี้หนูจะเห็นใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นสายพานที่จะส่งกรงที่ใช้แล้วเนี่ยลงมา ที่นี่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอากรงตัวนี้เข้าเครื่องล้างซึ่งตอนนี้เราจะมี2ตัวคือของใช้ทุกอย่างที่จะเข้าไปในห้องเลี้ยงสัตว์ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็จะต้องอบนึ่งฆ่าเชื้อทุกชิ้นที่หนูเห็นนี่คือฝากรงเลี้ยงสัตว์ตัวนี้คือเขาก็จะเอาลงไปล้างทีละอันเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีคราบสกปรกติดอยู่ที่ฝากรง
ครับ คุณหมออยากเห็นจังเลยว่าข้างในเป็นยังไงเฟย่า
อยากรู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเฟย่าเข้าไปดูให้หมอข้างในหน่อยไป เข้าไปดู
บอกคุณหมอเข้าไปไม่ได้เพราะว่าในตรงนี้เองเนี่ยมันจะมีน้ำเย็นมีน้ำยาฆ่าเชื้ออันสุดท้ายจะเป็นล้างด้วยน้ำร้อน
โอ้โห
แล้วผ่านไปที่เป่าด้วยความร้อนอยู่ที่92องศาถ้างั้นถ้าคุณหมอเข้าไปอ่ะสุก
โอ้ ออกมาสุกเลย
เลย
ออกมาเฟย่ากินหมอได้เลยอะ เรียบร้อยสุกเลย
หลังจากเราล้างแล้วก็ตากให้แห้งแล้วนะคะกรงทุกกรงในก่อนที่จะเอาไปใช้ก็จะต้องมาที่จุดนี้เครื่องอบนึ่งฆ่าเชื้อตัวนี้มันเป็นแบบ2ประตูเราจะต้องแบ่งพื้นที่ด้านสะอาดกับด้านสกปรก
ครับ ครับ
ออกจากกัน ของที่คนก็เข้าไปไม่ได้คนด้านนี้คือคนสกปรกใส่ชุดอย่างเงี้ยคือทำงานในพื้นที่สกปรก โดยมีตัวส่งเมื่อกี้ค่ะเป็นตัวส่งของเข้าไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกฝั่งหนึ่งคอยทำงานด้านนู้น ทีนี้มันจะมีอีกจุดหนึ่งน้องเฟย่ามันมีวัสดุอุปกรณ์บางตัว มันใช้ความร้อนไม่ได้
ครับ
พอใช้ความร้อนไม่ได้ เราก็จะมีห้องเล็กๆ อันนึง ซึ่งอันนี้เราเปิดไม่ได้คือเป็นห้องอบฆ่าเชื้อ
ครับ
จะเห็นไหมคะ มันจะมีเครื่องทำไปอยู่ แล้วเราก็จะควบคุมการทำงานจากข้างนอก แล้วให้เครื่องตัวนี้มันทำงานแล้วมันก็จะปล่อยแก๊ส ทำการฆ่าเชื้อวัสดุงานเลี้ยงทั้งหมด แล้วก็จะมีประตูอีกด้านหนึ่ง
ครับ
ที่เปิดแล้วเอาของพวกนี้ออกไปใช้เช่นกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทุกอย่างจะเข้าห้องเลี้ยงเนี่ยต้องทำความสะอาดแล้วก็อบนึ่งฆ่าเชื้อ
อ๋อ
หรือทำการฆ่าเชื้อในวัสดุเหล่านั้นเนี่ยทุกครั้งไปก่อนที่จะนำไปใช้ได้จริง
โอ้โห นี่คืออะไรคะเนี่ย มันเป็นที่กรองน้ำยักษ์หรือเปล่าคะเนี่ย
นั่นสิ
ที่กรองน้ำยักษ์เหรอไม่ใช่ที่กรองน้ำยักษ์ที่กรองน้ำหนู
ใช่ เป็นที่กรองน้ำให้หนู
อ่า
เวลาหนูจะกินน้ำนี่ไม่ใช่บอกน้ำแบบไหนหนูก็กินได้ หนูต้องกินน้ำที่สะอาด น้ำประปาที่มาแล้วจะกรองขั้นที่หนึ่ง
อืม
แล้วน้ำที่ได้จากที่กรองตรงนี้ก็จะผ่านเข้าไปในที่กรองน้ำชั้นที่2ซึ่งมันเป็นระบบ
ครับ
RO หรือ Reverse Osmosis ที่ตอนนี้คนเขากำลังฮิตกันว่าต้องกินน้ำ
อื ม
RO จริงๆหนูเนี่ยกินน้ำ RO มานานแล้ว เดี๋ยวจะพาเฟย่าไปดู
โอ้
นี่คือระบบกรองครั้งที่2จากเมื่อกี้ที่กรองอันที่1เราก็จะมาเข้าตัวกรองครั้งที่2 ก็จะกรองคาร์บอนเพื่อเอากลิ่นเอาอะไรออกไปให้หมดนะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็จะเข้ามาที่ membrane filter อันนี้คือตัวที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้น้ำสะอาด
ครับ ครับ
แล้วก็จะเอามาเก็บในแท้งนี้ น้ำที่อยู่ในแท้งนี้ต้องเป็นยังไงคะ หมุนเวียนตลอดเวลา ถ้าไปหยุดตรงไหนตรงหนึ่งอ่ะ มันจะทำให้เป็นที่เจริญของเชื้อโรคได้ที่เขาเรียกว่า
ครับ
dead space เพราะฉะนั้นระบบ RO ที่ได้ประสิทธิภาพ คือระบบที่มันมีการหมุนวนของน้ำตลอดเวลา
ตลอด24 ชั่วโมง น้องๆทราบไหมครับว่าหนูในศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติกินน้ำรวมกันมากถึง 1,000 ลิตรต่อวัน และทั้งศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาตินี้ใช้น้ำทั้งหมด 30,000 ลิตรต่อวันเลยนะครับ
น้องเฟย่าทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันละว่าเขาเลี้ยงสัตว์กันยังไง วันนี้เรามีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งคุณหมอสุรชัย
สวัสดี
จะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณหมอสุรชัยเป็นคนดูแลเรื่องการใช้สัตว์ในงานวิจัยคุณหมอก็จะพาหนู
ครับ
กับคุณหมออ้อยนะคะ ไปดูว่าเขาทำงานกันอย่างไรในวันนี้
งั้นเดี๋ยวผมกับน้องเฟย่าก็ไปกับคุณหมอสุรชัยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาเจอท่านผอ.อีกทีนึง
กับคุณหมอสุรชัยค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ
นะ โอเคไป
ค่ะ
เชิญครับ
ซึ่งการจะเข้าห้องนี้จะต้องทำการเปลี่ยนชุดอาบน้ำและเปลี่ยนชุดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดครับ
หลังจากที่เข้ามาข้างในแล้วนะครับพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่สะอาดนะครับแล้วเราก็จะมีห้องเก็บอุปกรณ์สะอาดนะครับอันนี้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ที่ผ่านการล้างนะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ อืม อ๋อครับ
นะครับทีมงานเขาก็จะ ทำล็อตของการล้างในแต่ละล็อตนะครับแล้วก็คว่ำไว้เพื่อรอการใช้งานถัดมาจะเป็นห้องเก็บ
ครับ
อาหารนะครับแล้วก็วัสดุรองนอนนะครับ
ครับ
อาหารและวัสดุรองนอนเนี่ยจะเป็นห้องที่ค่อนข้าง เย็นนิดนึงนะครับเพื่อ
อืม
เป็นการถนอมอาหารนะครับไม่ให้อาหารสูญเสียคุณค่าทางอาหารเร็วเกินไปนะครับโดยปกติเราจะควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ
ครับ อ
21 บวกลบ 2 องศาเซลเซียสนะครับห้องถัดไปนะครับจะเป็นห้องสำหรับเตรียมน้ำนะครับ
ืม
ห้องเตรียมน้ำเนี่ยนะครับจะเป็นห้องที่เราต่อนะครับท่อ น้ำ RO นะครับออกมาจากโรงงานผลิตน้ำนะครับ
อืม
จะเห็นว่าท่อน้ำ RO เนี่ยนะครับจะเป็นท่อสแตนเลสนะครับวิ่งคู่กันนะครับเพื่อไม่ให้มีการขังหรือการ
ครับ อ๋อครับ
ทำให้น้ำนิ่งในระบบอาจจะไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นเนื่องจากว่าถ้าน้ำนิ่งนะครับก็จะมีการสะสมเชื้อเสร็จแล้วเนี่ยพนักงานนะครับเขาก็จะมาเตรียมน้ำโดยการเติมคลอรีนนะครับปรับคลอรีน
อืม ครับ
ให้ความเข้มข้นของคลอรีนอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
3-5 ppm
ก็คือฆ่าเชื้อไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ
ใช่ครับเป็นการฆ่าเชื้อหรือป้องกันการเกิดการติดเชื้อย้อนกลับหลังจากที่หนูเขามีการดื่มน้ำ
โอ้
ห้องถัดไปจะเป็นห้องนะครับห้องรับสัตว์ นะครับ
ห้องรับสัตว์หมายถึงอะไรอะคะ
ห้องรับสัตว์เนี่ยเป็นห้องแรกรับสัตว์ที่นำเข้ามาจากส่วนผลิตของศูนย์เนี่ยนะครับ เพื่อเอามาใช้ในการวิจัยที่อาคารนี้นะครับเวลาที่นะครับส่วนงานผลิตเนี่ยเขาเอาหนูมาส่งนะครับเขาจะมาส่งที่ อีกด้านหนึ่งของฝั่งนะครับด้านนอกนะครับซึ่งจะเป็นส่วนสกปรกเห็นไหมครับหลังจากนั้นเขาจะเอากล่องบรรจุสัตว์เนี่ยใส่เข้ามาไว้ในห้องนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพนักงานที่อยู่ในห้องนี้นะครับเขาจะรับกล่องออกมานะครับแล้วก็สเปรย์น้ำยาฆ่าเชื้อที่พื้นที่ผิวรอบๆกล่องนะครับแล้วก็จับสัตว์เนี่ย
อืม
ที่อยู่ในกล่องเนี่ยย้ายลงไปในกรงนะครับ
ครับอืม
แล้วก็จะให้สัตว์อยู่ในห้องนี้1วันนะครับเพื่อตรวจสุขภาพนะครับตรวจรับให้สัตว์อยู่ในสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงก่อนที่จะรับเข้าไปในห้องเลี้ยงอีกทีหนึ่ง ตอนนี้หนูทุกตัวสุขภาพแข็งแรงนะครับเราจะเคลื่อนย้ายหนูจากนะครับห้องรับสัตว์เนี่ยนะครับไปห้องที่เราเลี้ยงนะครับ
ครับ
ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาจะไปห้องไหนต่อ
โอเค
โห นี่ห้องนอนของหนูนี่ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับหลังจากที่เรารับหนูเข้ามาแล้วนะครับหนูก็จะเข้ามาอยู่ในห้องนี้นะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนหนูจากกรงเดิมนะครับเข้าไปสู่กรงใหม่นะครับแล้วเราก็จะมีการชั่งน้ำหนักนะครับ
ครับ ครับ ครับ
และหลังจากนั้นก็จะให้น้ำให้อาหารนะครับแล้วเราก็จะมาตรวจสุขภาพโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ครับ อืม ครับ
หนูแต่ละตัวนะครับมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นบ้าง
น้องๆทราบไหมครับว่ามีสัตว์ทดลองถูกใช้ในงานวิจัยมากถึง 600,000 ตัวต่อปี และที่ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติแห่งนี้สามารถผลิตสัตว์ทดลองได้มากถึง 800,000 ตัวต่อปีเลยนะครับ วิธีการเลี้ยงสัตว์ทดลองภายในศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาตินั้นมีด้วยกัน 2 แบบครับ แบบที่ 1 เราเรียกว่า low barrier แบบที่ 2 คือ maximum barrier ซึ่งทั้ง 2 แบบนี้ต่างกันตรงที่ maximum barrier จะมีการควบคุมความสะอาดและปราศจากเชื้อมากกว่าแบบ low barrier ครับ
ห้องนี้เป็นห้องสำหรับ ล้าง
ครับ
ทำความสะอาดวัสดุอุปกรณ์นะครับ
ครับ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้แล้วในห้องเลี้ยงแต่ละห้องนะครับเราจะเอาเข้ามาทำการขูดณห้องนี้นะครับ
ครับ ครับ
ขูดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอา กรงนะครับ
ครับ
ที่ผ่านการใช้งานและขูดแล้วเรียบร้อยนะครับวางบนรถ
ครับ
สำหรับล้างโดยเฉพาะซึ่งรถตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษเห็นไหมครับจะมีตัวสปริงอาร์ม
อืม
มันจะหมุนเพื่อทำความสะอาดที่อยู่ใต้ กรงที่อยู่ด้านในนี้นะครับแล้วนะครับที่อยู่รอบนอกจะมีตัวสปริงอาร์มนะครับทางด้านข้างทั้งซ้ายและขวานะครับจะทำการฉีดล้าง
อ๋อครับ อืม
พื้นที่ผิวของกรงรอบนอกนะครับตัวนี้จะมีการล้าง อยู่นะครับ2แบบนะครับแบบที่1เขาจะฉีดล้างด้วยน้ำยาที่เป็นพวกด่างนะครับแล้วพอฉีดครบกำหนดตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับเขาก็จะฉีดล้างอีกครั้งหนึ่งด้วยน้ำยาที่มีความเป็นกรดเพื่อไปทำให้มันหมดฤทธิ์
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีการล้างน้ำเปล่าแล้วก็การเป่าด้วยลมร้อนที่อุณหภูมิประมาณ110องศาเซลเซียสนะครับ
ครับ โอ้โห ที่คุณหมอสุรชัยพาผมเดินดูเนี่ย อันนี้หมดทุกส่วนงานที่คุณหมอสุรชัยรับผิดชอบแล้วใช่ไหมครับ
ครับในส่วนของงานวิจัยจะมีเท่านี้ครับ
ครับอ๋องานวิจัยก็จบแล้ว และคงยังมีอีกเยอะเลยครับที่ผมคิดว่าผอ.กาญจนาเนี่ยรอพาผมกับเฟย่าไปชม
ครับ
นะครับงั้นผมต้องขอขอบคุณคุณหมอสุรชัยมากนะครับที่
ครับยินดีครับยินดีครับ
พาผมกับเฟย่ามาเดินดูส่วนงานต่างๆ
ครับผม
นะฮะ สถานที่ต่อไปที่ผมและเฟย่าจะพาคุณผู้ชมไปชมก็คือส่วนของห้องแลบที่ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพสัตว์ทดลอง ซึ่งพื้นที่ส่วนนี้ต้องผ่านการรับรองมาตรฐานจากหลากหลายสถาบัน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทั้งสัตว์ทดลองและบุคลากรที่ทำงานที่นี่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปดูอะไรก่อนครับ
อันนี้เราจะเข้าไปดูตัวเมื่อเวลาสัตว์ทดลองเมื่อเขาสิ้นสุดการทดลองในห้องเลี้ยงแล้วเนี่ยเขาจะเอาเข้ามาที่ห้องตรวจสอบคุณภาพเนี่ยเขาจะทำอย่างไรก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ทางที่จะรับสัตว์เข้าขึ้นมาก็จะต้องแยกกับที่คนขึ้นคือมันเป็น pathway คนละ
ครับ อ๋อครับ อืม อ๋อครับครับ
pathway นะคะ
เนี่ยทางเดินเนี่ยน้องเฟย่าเวลาเราเดินเนี่ยมันจะมีนะว่าทางไหนห้ามเดินทางไหนห้ามผ่านเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะปนเปื้อนกัน
ใช่ใช่ใช่
นะมันจะเป็นทางที่แบบทางสะอาดเขาจะต้องเดินจากทางที่สะอาดที่สุดไปทางสกปรกที่สุด
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ทางสกปรกเนี่ยไม่สามารถเดินย้อนกลับมาได้
เดินย้อนกลับมาที่สะอาดไม่ได้
เพราะว่าเชื้อโรคจะนำเข้ามา
แล้วอันนี้คืออะไรอะคะ
น้องเฟย่าว่าอะไรครับ
อ๋อ เออใช่
เฟย่าว่าอะไร
อ้าวอ่านซิอ่านซิมีแล้ว
ที่อาบน้ำฉุกเฉินครับ
ใช่
เอามาทำ
น้องเฟย่าอาบเลยไหมฉุกเฉินไหม
เย้
ถ้าดึงสีเหลืองออกมาปุ๊บเห็นไหมคะเขาจะบอกเลยน้ำมันก็จะไหลออกมาเพื่อให้เราล้างเพราะนี่มันเป็นห้องแลบ
ครับ
ถ้ามันมีอะไรที่โดนถูกสารเคมีเราไม่ต้องวิ่งไปห้องน้ำจะเห็นห้องน้ำอยู่ชั้นล่างจะไม่ทันการเราก็จะดึง
ดึง
น้ำก็จะไหลให้เราได้ชะล้างพวก
แล้วก็มี
หมายว่า
สารเคมีออก
ท่อน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ
ท่อน้ำอยู่นี่ครับ
ค่ะ
ทางที่ดีที่สุดอย่าใช้มัน
ถูก
เพราะใช้เมื่อไหร่หมายความว่าเราโดนสารเคมี
เราโดนสารชนิดนี้แล้ว
นะฮะ ก่อนจะเข้าห้องแลบเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าและสวมถุงมือให้เรียบร้อยเพราะขั้นตอนต่อจากนี้จะมีทั้งการตรวจเลือดและนำอวัยวะของสัตว์ทดลองเข้าสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยนักวิจัยที่ได้รับอนุญาตโดยเฉพาะครับ
หลังจากเราไปแยกชิ้นเนื้อเสร็จแล้วเราก็เอาชิ้นเนื้อนั้นไปชั่งน้ำหนักเพื่อดูน้ำหนักว่าอวัยวะแต่ละอันเนี่ยถ้าเทียบกับกลุ่มที่เราให้สารให้ยามันต่างกันหรือเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาอวัยวะพวกนั้นมาแช่ในฟอร์มาลีนใช่เพื่อจะเอามาดูความปกติหรือไม่ปกติของอวัยวะนั้นๆในห้องนี้นะคะ
ฟอร์มาลีนครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอามาใส่ในฟอร์มาลีน
ค่ะ
นะครับใส่ในนี้ก็แช่ไว้สักกี่วันนะครับหมอ
ค่ะ จะ2วันค่ะ48ชั่วโมงแล้วเขาก็จะมาเปลี่ยนน้ำยาเปลี่ยนฟอร์มาลินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไปแล้วก็ส่งเข้ามาเมื่อมีชิ้นเนื้อมากพอที่เขาจะรันเครื่อง
ครับ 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 ก็จะแช่ปุ๊บก็จะมีการเปลี่ยนนะจากฟอร์มาลีนมาปุ๊บใส่เป็นแอลกอฮอล์
ก็ เอาดึงน้ำออกจากชิ้นเนื้อค่ะ
นะฮะใส่ในแอลกอฮอล์แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเข้มข้นขึ้นใช่ไหมฮะให้เข้มข้นขึ้นสุดท้ายปุ๊บก็มาใส่ในพวกพาราฟิน
ใช่
พอใส่พาราฟินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นบล็อกนะฮะออกมาเป็นบล็อกอันนี้คือหลังจากใส่ในพาราฟินแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เอาให้ดูซิเป็นอวัยวะอะไรเอ่ยอะไรคะ
อันนี้เป็นอวัยวะอะไรคะ
อันนี้เป็นอวัยวะตับครับ
อันนี้ตับอันนี้คือตับหนูที่ฝังอยู่ในพาราฟิน
เป็นหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาจะมีการตัดนะฮะตัดให้เป็นแผ่นบางๆ
เป็นแผ่นบางๆแบบนี้
นะฮะ
เราเข้ามาย้อมสีแล้วก็เอาไปดู
อันนี้ก็เป็นไตนี่เนี่ยเป็นไตคราวนี้เราก็ไปดูทางกล้องจุลทรรศน์ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นไต
แต่เฟย่าจะดูได้ยังไงอุ้มอุ้มอุ้ม
ไหวไหมคะเนี่ย
1 2 3โอ๊ยไม่ไหวอะทำไมหนักกินอะไรมาฮะ
ยังไม่ได้อุ้มเลยค่ะ
น้องเฟียเห็นมองเห็นไหมอะ
เห็นไหมแดงๆ
เห็นค่ะ
เห็นแดงๆไหม
น้ำเงินน้ำเงินน่ะลูก
มีเส้นอยู่ค่ะ
<laughs> มีเส้นอยู่
คือพวกนี้มันเป็นอวัยวะเป็นไตน้องเฟียมันจะเห็นเป็นลักษณะเป็นกลมๆเขาเรียกเป็นหน่วยไต คือเราดูตาเปล่าเราดูไม่ออกหรอกนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดมันมีความผิดปกติที่หน่วยไตเราจะรู้ว่าหน่วยไตมันอาจจะมีเลือดออกอาจจะมีการติดเชื้ออาจจะมีแบคทีเรียคือดูผ่านกล้องจุลทรรศน์
มันจะ เหมือนจะมี
คือถ้าเราไม่ทำวิธีอย่างเงี้ย
นี่ก็จะไม่เห็น
เราตอบไม่ได้เลยอันนี้คือวิธีการทำทางวิทยาศาสตร์ และทั้งหมดนี้ก็คือภารกิจของผมและน้องเฟย่าภายในศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติครับ เฟรย่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ที่เราได้เดินดูรอบๆ แล้วก็เข้าไปในตึกดูสัตว์ทดลองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนเข้าไปเฟยตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ได้รู้ว่าสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราปรุงยาอะไรใหม่
อืม
ๆนะคะ
ครับ
และเราจะเอาไปให้เขาดื่มก่อน
ครับ
จะดูว่ายาตัวนี้มันดีหรือไม่ดี
ครับ
ถ้าไม่ดี ก็รู้แล้วค่ะว่ายาอันนี้เอาไปไว้กับคนไม่ได้
อืม ใช่
เขาก็เลยเสียสละให้ค่ะ
ใช่แล้วและในฐานะผอ.กาญจนาครับที่ทำงานเกี่ยวกับสัตว์ทดลองมา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าผอ.มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมบ้างไหมครับ
เวลาเราทำงานกับสัตว์ทดลองเนี่ย
ครับ
หลายคนมองภาพว่ามันเป็นเรื่องของความโหดร้ายแต่จริงๆเนี่ยการทำงานกับสัตว์ทดลองเนี่ยมันเป็นการสร้างองค์ความรู้แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนให้ดีขึ้น
ครับ ครับ
เราลองคิดดูถ้าเราไม่มีสัตว์ทดลอง
ครับ
สิ่งที่จะต้องทำในสัตว์ทดลองค่ะมันต้องใส่ไปที่ตัวคนมันมีความเสี่ยงแค่ไหนอยากจะฝากถึงพวกเรานะคะว่าสัตว์ทดลองที่เราเห็นหรือเวลาพูดถึงหรือการกระทำใดๆก็ตามหรือการทดลองใดๆก็ตามในสัตว์ทดลองอยากจะบอกค่ะว่านักวิจัยเองเนี่ยเวลาเราจะปฏิบัติการกับสัตว์เนี่ยเราคิดถึงชีวิตคิดถึงคุณค่าเราไม่เคยคิดว่าเขาคือสัตว์แต่เราคิดถึงว่าเขาคือหนึ่งชีวิต
ครับ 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 ครับ
ที่เขาเสียสละตัวของเขาเนี่ยเพื่อ
ครับ
ให้เราเนี่ยได้องค์ความรู้ไปพัฒนา ชีวิตเราให้ดีขึ้น
วันนี้นะครับผมแล้วก็น้องเฟรย่านะครับต้องขอขอบคุณท่านผอ.กาญจนามากนะครับที่ให้โอกาสเราสองคนได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ที่ศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติได้มีความรู้ต่างๆ ติดตัวกลับไป วันนี้เรา3คนต้องลาไปก่อน พบกับ AnimalsSpeak ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ